อะไรเนี่ยยันแม่โอ้โหอยู่โคตรเยอะ save เรียบร้อยครับผม เจ๋ง โอ้โห หายตัวกันหมดเลยยันแม่ลงไปดิ save เรียบร้อยโอ้โหยันแม่ดี สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมมี Steel Piercer มาแจกจำนวน 50 รางวัล เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ Steel Piercer ที่ผมใช้อยู่กับเจ้า Crisis เนี่ยก็สามารถมาลง ID กันได้เลยนะครับผมกติกาในการลุ้นรับ Piercer ก็ยังง่ายๆเหมือนเดิมเลย เพื่อนพิมพ์ DMBL เว้นวรรคครับผมตามด้วย ID และก็แพลตฟอร์ม เพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Piercer จำนวน 50 รางวัลแล้ว เป็นตัว Steel Piercer ด้วยนะ Limited Limited นะยิงแรงกว่าตัวธรรมดา 10% ครับผมเสร็จไปก่อนเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยมันโดดอ่ะ <laughs> เฮ้ยโดดจริงเหรอวะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเค เจาะครับเจาะครับ เอาอีก เอาอีกหู เฮ้ย raptor มา นี่ไงนี่ไงนี่ไงยันแม่ลงไปครับ เสร็จป่ะเฮ้ยไม่เสร็จ เร็ว เรียบร้อยโอ้โหลุ้นโคตรลุ้นอ่ะ เรียบร้อยไปคนหนึ่งโอ้ย sniper จงเจริญ <laughs> ไอ้นี่ปักโจ๊กเหรอไม่ใช่ Angler เหรอ เรียบร้อยไปครับผม ว้าไอ้นู่นเลยไอ้นู่นเลยเกินระยะเหรอเกินระยะเหรอ โอเคถึงแล้วครับจัดไป เฮ้ย warp อะไรเนี่ยยันแม่โอ้โหอยู่โคตรเยอะ save เรียบร้อยครับผม เจ๋งเฮ้ยเจาะโล่ไปดิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่เหรอเฮ้ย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  มาใกล้แล้วมาใกล้แล้ว ไม่ได้ดิตรงนู้นครับ เอาไปอีกนัดหนึ่งล่วงตัวนี้ครับคอนดอร์ครับ เสร็จป่ะเฮ้ย โอ้ โอ้ เพิ่มพลังก็ได้มา เสร็จเรียบร้อยจ้ากิ้ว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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มาอะไรอะเทสเหรอเฮ้ย โอ้ว้าวว้าว นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอ้โหออริเฟกเตอร์ จัดไปดิลวง โว้ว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 โอเค เอาอีก เรียบร้อยครับมา เฮ้ย test ว่ะ เดี๋ยวนะตาทิพย์มันนานจังวะเฮ้ย ไม่ใช่เทสแล้วเปล่าวะลีดเหรอ โอ้โห โคตรแรง Crisis ครับผมป่ะ เราก็รอส่อง คนที่จะมาเข้าเสา หวังว่าจะ work แต่เราไม่มีตาทิพย์นี่หว่านะระวังให้ดีด้วยนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีตาทิพย์มีตาทิพย์ โอ้โห มีใครเปล่าวะ ไอตัวนี้ครับ ไม่ได้ครับเจาะโล่ครับ จัดจัดจัดโอ้โห อันแน่ฮันแน่ฮันแน่จัดไปดิ ไม่ได้วะเฮ้ย เฮ้ยนี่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 แหมทำมันเนียนทำมันเนียนเสร็จดิเสร็จดิโห นั่นไงนั่นไง ขึ้นมาดิขึ้นมาดิ <laughs> โอ้ กล้ามาหรือเปล่ากล้ามาหรือเปล่า โอเคนะเราจะต้อง อุ้ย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  เรียบร้อยไปโห เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เศษครับ เฮ้ยคอนดอร์ ปืบ ปืบไปครับโดนนี่ครับเศษ อัดเข้าอีกอัดเข้าอีก เรียบร้อยอุ้ยสตีดเหรอ สตีดวันนี้เหรอวะ ใช่ป่าวะ ใช่ดิ ลองดูดิปึ๊บ อ่อนเพลียอ่อนเพลียนั่นไงนั่นไง โอ้โห หายตัวกันหมดเลยยานแม่ลงไปดิ เสร็จ เรียบร้อยโอ้โหยานแม่ดียานแม่ซ้ำอีกทีนึงครับผม แทบหมดอะแทบหมดอะ เฮ้ยหายตัวไปไหนวะ โอเคตัวนู้นครับ โอ้โห นี่คนหนึ่งนี่คนหนึ่ง เสร็จ มาดิออกมาดิโอ้โหไอตัวนี้นี่นี่นี่เจาะโล่ครับ แหมโลบโลบเฮ้ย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 มานี่แล้วมานี่แล้ว ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวนะคือเราสายส่องสายส่องอุ้ยอุ้ยอุ้ย ปึ๊บ ปึ๊บไปครับเฮ้ยโลกี เฮ้ยโลกีมา ทำไงอ่ะเดี๋ยวหูฟึดฟึดหายเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคเราก็ขยับก่อนครับ อยู่นิ่งๆนานนะมานานไม่ได้ลิ้นพันเลย จัดไปครับ เรียบร้อย ดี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 เฉียบ อุ้ยอะไรโยนมาวะเนี่ย จัดไปครับผม เฮ้ย โหแล้วดูบินกันว่อนเลยว่ะ มา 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 โอเคเราแอบก่อน นี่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 ไข่จ้อย <laughs> ชื่อน่ารัก เราหามุมครับ ถ้าเกิดมุมนี้ไม่ได้เราก็ต้องไปหามุมอะเนาะ โอเค เฮ้ยดักเหรอ เงี้ยเงี้ยเงี้ย มา แอซซิด <laughs> กะว่าจะมาเล่นเราไงอุ้ย อุ้ยอย่างซิ่งอ่ะเฮ้ยไข่จ้อย อยู่ไหน ตัวนี้ตัวนี้ตัวไหนดีวะเนี่ย วู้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  โอเค จอดโล่ครับ เรียบร้อยครับผม ยานแม่ลงไป ว้าเสร็จดิเสร็จดิโอเคเราแอบก่อนเราเข้าช่องก่อน ตัวนี้ครับ เฮ้ยบลายอีกโอ้โหเฮ้ยยานแม่โอ้ย โอ้ย โอ้ยมาแล้วมันมาแล้วโอ้โห ลงหวบอะลงหวบอะ ไอตัวแสบไอตัวแสบเอ้ย มา มา โอ้โหเฮ้ยไม่ได้แล้วว่ะไม่ได้แล้วว่ะ มันแค้นดิแค้นดิ เดี๋ยวนะนี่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 เฮ้ยเริ่มมากันเยอะแล้วเริ่มมากันเยอะแล้ว เฮ้ยปืนแตกไปอันด้วยอ่ะ เอาแล้วเอาแล้วมีตาทิพย์ป่ะไม่มีเนาะ ไอ้นี่มีป่ะไม่มีนะไม่มีนะ ไอ้นี่มีไอ้นี่มี โอ้โหเสร็จกัน ต้องเจอ Crisis ครับผม มาปืน1,100นี่แหละ เพลินๆครับบลายก็บลายดูวะ เรียบร้อยไปนี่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  จัด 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 เรียบร้อยวู้ ว้าบินบินขึ้นมาบินขึ้นมา ไม่โดนไม่โดน ไปครับไปครับ <laughs> ไม่ปืน1,100มันก็ดูโอเคนะเนี่ย นี่ไงนี่ไงเอาเสานี้เรียบร้อยแล้ว โห โห แรปเตอร์มันโคตรเด้งอ่ะ เลือดมันบึ๊บบึ๊บเลย แต่ก็ไม่น่ารอดหรอกนะคนเดียว เรียบร้อยไป รอด <laughs> จบ ว้า โอเค ถือว่าทำงานได้ดีนะ ก็นั่นแหละครับเพื่อน Steel Piercer ที่ผมมาแจกในคลิปนี้จำนวน 50 รางวัล เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากได้ Steel Piercer นี้ก็สามารถมาลง ID กันได้นะครับผม ขอย้ำกติกาอีกครั้งหนึ่งเพียงพิมพ์ DMBL เว้นวรรคครับผมตามด้วย ID และก็แพลตฟอร์ม เพียงเท่านี้ครับผมเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ Steel Piercer แล้วจำนวน 50 รางวัล ว้าว สุดยอดนะครับผมมาลงกันเยอะๆนะ เอาวันนี้สุดทางสาย sniper แล้วล่ะ ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของในเว็บช็อปในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย